วัสดีค่ะ ชื่อชยานีแก้วกำเนิดนะคะ นีน่าค่ะ เป็นสอรดของจังหวัดจันทบุรีค่ะ ยังไงก็ยินดีต้อนรับสอรดทุกท่านนะคะ ที่มาประชุมวันนี้ค่ะ ประชุม จังหวัดภาคกลางนะคะ ครั้งแรกครั้งที่หนึ่งค่ะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
ตอนนี้นะคะคณะของเราก็มาถึงที่หมายแล้วนะคะค่ะเรามาลงทะเบียน กันบริเวณนี้กันก่อนนะคะลงทะเบียนกันก่อนค่ะเรียบร้อยแล้วยัง เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ
ลงทะเบียนแล้วรับของชำร่วยเลยนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะคุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่นี่ค่ะคือคุณครูมาร่วมกับสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะมาร่วมประชุมที่นี่ค่ะประชุมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนภาคกลางในวันนี้นะคะ
การแสดงมโนราของเราในชุดสวยงามมากเลยนะคะเตรียมพร้อม
คณะของเราก็มาถึงบริเวณที่ประชุมของสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนภาคกลางเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะบรรยากาศเหล่านี้ก็เป็นบรรยากาศของกลุ่มสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนในจังหวัดต่างๆค่ะของภาคกลางนะคะค่ะ เดี๋ยวมาร่วมชมกิจกรรมของเรานะคะว่าคณะของเรานั้นวันนี้เรามาประชุมแล้วเราได้อะไรกลับไปนะคะ
เอาใหม่นะสวัสดีค่ะ ชื่อชยานีแก้วกำเนิดนะคะ เป็นสอรดจังหวัดจันทบุรีค่ะ วันนี้จะมาแสดงโนรานะคะ ให้ทุกคนได้รู้จักให้ได้ได้ชมกันในการต้อนรับสอรดทุกท่านนะคะ ในการประชุมภาคกลางครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ที่หนึ่งจันทบุรีเป็นเจ้าภาพนะคะ ภายใต้การนำของท่านประธานยุพินจิตนาวสารค่ะ
ด้านนู้นนะคะกราบขอบพระคุณนะคะถ้าว่าจะได้กล่าวอะไรผิดพลาดไปนะคะยศตำแหน่งของแต่ละท่านชื่อเสียงก็ต้องกราบขอประทานอภัย
เหมือนเป็นกระบอกปืนครับยื่นมือซ้ายมาข้างหน้าตรงอ่าลองดูลองดูนะครับลองดูนะครับลองดูทุกท่านเลยนะครับ
เรียนเชิญเรียนเชิญทุกท่านค่ะ เช้าเช้าเผื่อจะทำให้กระตุ้น
ทดสอบปลายประสาทนะครับ
กระตุ้นสมองนิดนึงนะคะ
ท่านที่อยู่ตรงหน้าของผมนะครับที่ที่ที่โซฟา
จังหวัดภาคกลางมีเครือข่ายในการปรับปรุงแดนแปดจังหวัด ปราจีนบุรี เก้าจัง จังหวัดสระแก้ว สิบจังหวัดสิบสามจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดเพชรบุรี สิบห้าจังหวัดราชบุรี สิบ สิบหกจังหวัดลพบุรี
กองเสือป่าได้กลายเป็นกรมการรักษาดินแดน ส่วนสมาชิกแม่เสือนั้นยังไม่มีการปฏิบัติงานอย่างใด ท่านผู้หญิงอุศนาปราโมท ณ อยุธยา ประธานสมาพันธ์ สอรดในสมัยนั้นจึงได้ปรึกษากับเจ้ากรมการรักษาดินแดน และได้รับอนุญาตจากผู้บัญชาการทหารบกให้ก่อตั้งสมาคมขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับกรมการรักษาดินแดน จึงใช้ชื่อว่าสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน ได้รับพระบรมราชานุญาตให้ใช้เข็มวชิราวุธอักษรเลขหกภายใต้พระมงกุฎประดับธงชาติ เป็นเครื่องหมายสมาคมเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม และได้จดทะเบียนก่อตั้งเป็นสมาคมในกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีการฝึกอบรมเป็นสาขาสมาคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด
ทางจังหวัดจันทบุรีเป็นเจ้าภาพจัดการแสดง ทั้งสองชุดนี้ให้เรา รับชมกันนะคะ
จากจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา เทิดทูนพระมหากษัตริย์พระราชวงศ์จักรีไว้เหนือสิ่งอื่นใด ข้อสอง ข้าพเจ้า จักรักษาระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด
ค่ะ ตอนนี้เรามาร่วมชม ชุดรำมโนราและชุดเมืองจันทร์พันปีพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่ง
เพราะเรานี้ฝึกการรบครบครัน
ค่ะ ตอนนี้นะคะ คณะของกลุ่มสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนภาคกลาง ได้มาร่วมรับประทานอาหารเที่ยงพร้อมๆกัน ที่ห้องอาหารของโรงแรม เค พี Grand ค่ะ ซึ่งทางเจ้าภาพจังหวัดจันทบุรีได้จัดอาหารอร่อยๆต้อนรับคณะของพวกเรานะคะ ค่ะ อร่อยมากค่ะ คุณครู confirm ค่ะ คณะเรานะคะมาร่วมรับประทานอาหารกลางวันที่นี่แล้วนะคะ อร่อยมากเลยดูสิเนี่ย อร่อยไม่อร่อยก็ลองดูกัน
จะใช้กับ เตี้ยกลายเป็นสปอร์ตหน่อยๆ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็ทำมาแล้วก็ทำ อันนี้อันนี้ก็ ไม่ได้ แต่ไม่ได้แต่งฟอร์มใช่ไหมไม่ได้แต่งฟอร์มไม่เป็นไร
แล้วก็ถ้า มีคำถามสุดท้ายมีไหมครับ
ขอชลบุรีค่ะ
ครับ
เราเหมือนกันนะคะแล้วก็ ห่างหายไปนานนะคะแล้วก็เลยก็ปรึกษากับท่านประธานภาคนะคะแล้วก็คณะกรรมการในสโมสรในสมาคมว่าเราจะเปิดฝึกรุ่นที่สิบเอ็ด
ค่ะ ตอนนี้เราเสร็จสิ้นการประชุมในวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาถ่ายภาพหมู่เป็นที่ระลึก พร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปแต่เพียงแค่นี้นะคะ ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้คุณครูด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ สวัสดีนะคะ